สวัสดีครับ ลูกศิษย์ที่รักทุกท่านนะครับผมโค้ชโชคนะครับ ผมจะทยอยตรวจการบ้านให้นะครับ แล้วก็พร้อมส่งตารางสัปดาห์หน้าให้นะครับผมและท่านไหนที่วิ่งตอนเช้าแล้วก็ส่งการบ้านไว้ให้ผมได้เลยนะครับ แล้วก็ ท่านที่จะวิ่งตอนเย็นก็ผมจะทยอยส่งตารางให้นะครับ ผมคาดว่าใช้เขียนตารางประมาณ8ถึง12 13 ชั่วโมงนะครับ ผมจะลากม้วนเดียวจบเลยนะครับ ก็ จะทยอยตอบให้นะครับผมแล้วก็ท่านไหนสันนิษฐานไว้เลยว่า วันจันทร์จะวิ่งอะไรนะครับ ก็ขอพูดตรงนี้เลย ถ้าท่านไหนที่วิ่งมากกว่า ถ้าวิ่ง long run ได้นะครับ วันจันทร์ก็วิ่งสบายสบายสัก 30-40 นาที หรือว่าเล่นฟิตเนสว่ายน้ำ bodyweight ได้นะครับ ผมไม่เป็นไรนะครับ ท่านไหนที่ไปแข่งมานะครับ วันจันทร์ผมจะให้พักไปเลยนะครับ ผมและท่านไหนที่วิ่งไม่ถึงเป้าหมายก็ ผมจะส่งตารางตามไปให้นะครับ ผมเพราะผมจะเห็นอยู่นะครับ ว่าใครส่งหรือไม่ส่งนะครับ ดังนั้นแล้วท่านไหนที่กังวลในเรื่องของตารางวันจันทร์เนี่ยวิ่งอะไรปกติแล้ว เกือบทุกคนผมจะวิ่ง 40-50 นาที ก็คือวิ่งสบายชมนกชมไม้นะครับ ไม่ได้ รีบเร่งอะไรมากมายนะครับ ผม ก็ท่านไหนที่ยังไม่ได้วิ่งวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ไม่ได้วิ่งโปรแกรม long run ให้ทักหาผม โดยด่วนนะครับ ผมจะบอกว่าวันจันทร์ควรวิ่งอะไร แล้วก็จะส่งตารางตามไปให้นะครับ ขอไปที่ล่าช้านะครับ เพราะผมต้องเขียนตารางนะครับ ผมแล้วก็ อยากจะทำให้ดีที่สุดให้กับลูกศิษย์ทุกท่านวิ่งให้ดีที่สุดนะครับ ผม และลูกศิษย์ท่านไหนที่อยากจะต่อคอร์สกับผมก็ยินดีนะครับ ลูกศิษย์เก่านะครับ ที่อยู่มานานก็อยากจะต่อ อยากจะมีเป้าหมายใหม่ก็ ทักหาผมได้เลยนะครับ ผมจะจัดส่งตารางให้นะครับ ผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับแต่ท่านไหนที่วิ่งไม่ได้ตามเป้าหมายในวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ซ้อมต่อไปนะครับ เราแข่งขันนะครับ เราซ้อมนะครับ เพื่อลดความผิดพลาดนะครับ ผมรับปริญญาก็ต้องซ้อมหลายรอบเลยนะครับ เพื่อที่จะรับให้มันดูดีที่สุดนะครับ ผมดังนั้นแล้วการวิ่งก็เราต้องซ้อมนะครับ ไม่มีวันไหนที่เราทำได้ดีทุกๆวันหรอกครับ แต่เพียงแค่ว่าเราทำสม่ำเสมอ มันจะช่วยได้ในวันที่เราไปแข่งขัน หรือว่า วันที่เราจริงจังนะครับ ผมยังไงก็ฝากจุดนี้ด้วยนะครับ ผมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม สวัสดีครับ